ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ในวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ภายในงานนี้กับ Dog A.I. humanoid ค่ะ ที่ทุกท่านค่ะ จะได้สัมผัสกันนะคะกับเทคโนโลยีหุ่นยนต์เสมือนจริงอัจฉริยะที่จะเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกให้ต่างไปจากเดิม
Unitree G1 ครับ หุ่นยนต์เสมือนอัจฉริยะจาก Unitree Robotics นะครับ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนอนาคตเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้เห็นกันครับ Unitree G1 นะครับ ถูกออกแบบมาเนี่ยให้มีความ smooth ในการทำงานระหว่างมอเตอร์เนี่ยได้ตั้งแต่ 23 ถึง 43 จอยนะครับ ความ smooth ตรงนี้มีประโยชน์ยังไง ก็คือมีความพริ้ว ความ smooth ในการที่ทำงานบางอย่างแทนคนด้วยการใช้มือ นอกจากนั้นยังสามารถทนรับน้ำหนักการกระแทกเนื่องจากการดีไซน์ที่ออกมาให้balance ตัวเองได้ค่อนข้างดี
ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิด robot ที่เราเห็นเขามี brain อัจฉริยะ มีใช้คำว่าปัญญาประดิษฐ์จริง ๆ เข้าไป system เราสอนเขาเราเสร็จปุ๊บ การที่ต้องมีมนุษย์ไป control หลังเขาเนี่ยอาจจะไม่จำเป็น G1 เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น H1 เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น หลังจากนี้2-3 ปีข้างหน้าวงการนี้จะเติบโตขึ้นและหลายๆ industrial ทุก industrial เลยนะครับ จะมีการนำมาใช้อย่างแพร่หลายมากๆเลย
ขอเชิญทุกท่านค่ะ พบกับเทคโนโลยีหุ่นยนต์ที่จะมาเปลี่ยนอนาคตกับ Unitree G1 จาก Unitree Robotics ค่ะ
And my name is Felix, and the sales manager of Unitree. Today I'm very delighted to be invited by my partner, Systronics, to be here to showcase our new Unitree product.